หนึ่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามยุคนี้คุณต้องทำเงินให้ได้ครับ จริงไหมฮะจะทำอะไรก็ได้ต้องทำเงินกับมันให้ได้ที่ภาษาเขาเรียกว่า make money แล้ววันนี้ Top Up to Rich ที่พูดไปเมื่อกี้รายได้แบบนี้ทำเงินได้ไหมครับบริษัทนี้ทำเงินได้นะครับงั้นข้อที่1 Top Up to Rich มีไหม สอง สิ่งที่ทำต้องถูกกฎหมายครับเราจะไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายวันนี้เมื่อกี้พี่จัมโบ้พูดว่าไงครับบริษัท Top Up to Rich ได้จด ใบอนุญาตสคบเป็นที่เรียบร้อยและเป็นใบอนุญาตให้ทำธุรกิจแนวซอฟต์แวร์หนึ่งเดียวด้วยครับข้อ2ถูกไหม ถูกแล้วนะข้อ3ครับ จะทำอะไรก็ตามที่เราไม่ใช่พนักงานเงินเดือน ทุกอย่างต้องใช้เงินทำทุนครับ จริงไหมฮะต้องใช้เงินทำทุนแต่ยุคนี้เงินทำทุนเราจะมาลงแบบ เวอร์ไปกู้เข้ามาลงเป็นแสน2 แสน3 แสนล้านหนึ่งไม่รอด ต้องใช้เงินทำทุนที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้วันนี้ Top Up to Rich เงินที่ใช้ทำทุนในการที่เป็นเจ้าของรหัสสูงสุดเพียงแค่ 16,083 บาทอยู่ในเกณฑ์รับได้ไหมครับ 16,083 บาทวันนี้นะครับโบนัสเข้ามา6วันนี้ผมเข้ามา 18,650 บาทครับ6วันนี้ เกินสิ่งที่เราลงรหัสหรือยังครับ คืนทุนยังครับ 16,083 บาท15 รหัสผมซื้อโปรอีก 2,000 กว่าบาทเบ็ดเสร็จ 18,000 กว่าบาทใช่ไหม6วันผมใช้โปรฟรีไปละ ส่วนทุนที่ลงคืนหมดแล้วครับยุคนี้ทำอะไรต้องใช้เงินทำทุนแต่ต้องคืนทุนให้ไวเพราะธุรกิจคือข้อ3ด้วยครับ ข้อ4ครับ เรางานทุกงานเดี๋ยวนี้ไม่เฉพาะงานขายที่ทำให้ได้เงินเงินจะมาจากการที่เรานำเสนอ จำนะครับยุคนี้คือยุคสื่อสารเงินจะมาจากสิ่งที่เรานำเสนอแต่สิ่งที่เรานำเสนอต้องไม่ทำให้เราอึดอัดใจในการคุยจริงไหมครับวันนี้โปรเจกต์ Top Up to Rich คือไปลดค่าใช้จ่ายในการใช้โทรศัพท์ให้คนผมบอกได้เลยครับว่านี่คือการใช้ชอบเชียร์ครับข้อ4ผ่านครับ ข้อสุดท้ายข้อ5ครับ จะนำเสนออะไรก็ตามที่ทำให้เรามีเงินกลับมาได้ไวสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คนต้องการครับ นึกออกไหมฮะต้องทำในสิ่งที่คนต้องการและที่สำคัญในท้องตลาดต้องไม่มีด้วย Top Up to Rich มีแอปพลิเคชัน ITS ที่ไปสร้างรายได้ให้กับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายครับผม5ข้อมีครบหมดเลยครับ Top Up to Rich เพราะฉะนั้นผมไม่พูดเยอะนะครับวันนี้ใครไม่สมัครตัดสินใจแล้วลงซะใครที่สมัครแล้ววันนี้หาดใหญ่ทุกวันอาทิตย์เราไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
เอ้ย ชัดเจนเนาะโอเคไม่ต้องใช้ไมค์นะครับเอาแหละเดี๋ยวเรามาดู รหัสผม ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่บนจอนี้นะครับจะอยู่บนจอนี้ มาแล้วครับมาแล้ว